ย่างต่อแถวไปหาปลา <laughs> ย่างต่อแถวกันไปหาปลาซั่นน่ะ ย่างไปเอาสถานที่หาปลาพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบวกหน้าเกียเก่าเนาะ ตามให้เกีย น้ำมันจะออกเข้มเนาะ นี่เป็นไฮ เป็นไฮ เป็นไฮ เขาก็จะมาหาอยู่น้ำนี่ล่ะ น้ำปลาปือเนาะ หัวติดเป็นพวงอยู่
เป็นเสริม
ติดเป็นเสริม จะได้นั่งโป๊ดพุ่นน่ะ
พูดเหรอ
ป้า หลายแฮง ปลาอยู่คือบ่เอาคัดก็ขึ้นมาปลดซอยพุ่นนะจ้ะ ปลาติดตอง อ๋อ พุ่นหลานของอิ่ม ป้าดน่ะ
มื้อเช้าก็ไปกินเขาอยู่พุ่นละ
เออ มันมีแลบเด้อ จักเลยจักรอบเลยนี่ป้าด โอ้ เอาไปตากเนาะ
เออ
ได้หลายค่ะ